ก่อนกูมึงมองหาอะไร
อ๋อมองหานก
ก่อน
อ๋อ
หนุนนกอะไร เอาปูเสือให้เรียบร้อย
เห็นถือมากูคิดว่าจะแผงรางวัล
มันทำตูด กระดุกกระดูก มันบินพับ เอาหายคุม เข้าไปในหุบรูหินมันโผล่หัวออกมาลองแปลกๆแล้วมันก็แหกหินบิน
โอ้ผีเสือผีเสือผีเสือ
อะไรไอ้โค้ง ไอ้โค้งพ่อกู
ผีเสื้อคุณ
อันนี้มือหรือตีนไก่
มือ ทำงานนักช่วงนี้ คิดขึ้นมา แปลกใจจริงเนาะ ทำไมพ่อเป็นผัวแม่ คิดขึ้นมา แปลกใจแท้ ทำไมแม่ เป็นเมียพ่อ ฉันไม่รู้
มึงอย่าเรียนเสียงหลาย
เขาอุตส่าห์บูชา
เอาดอกบัวไปก่อนเดี๋ยวเอาธูปตามมา
ฉันเป็นลูกเกิดมา ทำไมบ้าบ้า บอบอง
ชีวิตน่าสงสัย บ้าบอ
ผมเองมีชื่อไวเปิ้ลครับ
ฉันเองมีชื่อว่ากบจ้า
รับราชการเป็นทหารอยู่ภายในเมือง
แต่ฉันยังไม่มีงานทำ
เราสองคนเป็นเพื่อนกันมานาน
เป็นเพื่อน
กบเอ้ย
ฮะ
นี่มึงมาอะไรจะหางานหาการทำ
เฮ้ย
นี่จะเกิดว่ามึงมีลูกมีเมียไปมึงจะเอาอะไรเลี้ยงเขา
ไอ้เปิ้ลเอ้ยชีวิตกูน่ะรับจ้างอิสระใครหากูก็ทำแต่ว่าวันนี้กูได้งานมาชิ้นหนึ่ง
ได้งานแล้ว
ค่าจ้างสูงซะด้วย
เนี่ย
ถ้ากูทำสำเร็จแล้วกูจะเอาเงินมาเลี้ยงมึงเด้อโมเด้อ
ถ้างั้นวันนี้เราแยกทางกันก่อนกูจะไปขึ้นเฝ้าเจ้ามึงก็ไปทำงานของมึงเนาะ
ขอกันตึมได้ไหม
กันตึม
ไป
เดี๋ยววันนี้จะชมลูกกบลำมโนรานะครับ มีปีกแล้ววันนี้
7 เอ้ย 7 7 เอ้ย 7 7 8 9 10 7 เอ้ย 7 7 เอ้ย 7 7 8 9 10 7 8 9 10 แล้วก็แยกแม่มที เฮ้ยรอกูด้วย
นะครับ ชาติ